ในการออกทำการประมงอะบางครั้งคลื่นใหญ่ลมแรงเราก็ออกไม่ได้ มันก็เป็นการขัดสนในครอบครัว ก็เลยคิดหาอาชีพเสริม
แล้วก็พอดีมาเห็นโอกาสของสาหร่ายผักกาดที่ทางศูนย์ได้จัดฝึกอบรมอะค่ะ ก็เลยสนใจทำเป็นผลิตภัณฑ์ หลายๆอย่างขึ้นมาค่ะ เราพอเราแปรรูปขึ้นมาแล้วคือมันมันไม่เพียงพอต่อต่อการจำหน่าย แล้วก็เลยมาเริ่ม ทำการเลี้ยงสาหร่ายผักกาดทะเลเพิ่มขึ้นค่ะ เราก็ต้องขอขอบคุณทางศูนย์คุ้งกระเบน ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน คือได้ได้มีส่วนช่วยในการผลักดัน แล้วก็ดูแลจนกระทั่งเราสามารถที่ที่จะทำงานได้ทำให้เกิดรายได้เพิ่มพูนขึ้น แล้วก็ทำให้ชีวิตของเราก็ดีขึ้น แล้วก็ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ มีความสุข
ในเวลาที่เรานั่งเลี้ยงสาหร่ายผักกาดทะเลเนี่ยจะมีเพื่อนบ้านของเราที่เขาเลี้ยงปลากระพงเลี้ยงกุ้งพวกนี้ค่ะเขาก็มองแล้วว่าเฮ้ยบ้านนี้เขาเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลากันทำไมบ้านนี้มานั่งเลี้ยงผักกาดสาหร่ายเนี่ยเป็นเพราะอะไรใครก็ทำกันมันเป็นอาชีพใหม่ที่ไม่มีใครก็เคยทำเขาเลยมองว่าเราเนี่ยบ้าหรือเปล่าเนี่ยมานั่งงมเลี้ยงสาหร่ายแต่เราก็ศึกษาจนได้ผลในทุกวันนี้ค่ะช่วงที่ผ่านมานะคะล้มลุกคลุกคลานค่ะก็ลองผิดลองถูกจนว่าศูนย์คุ้งกระเบนเนี่ยเขามีการอบรมก็มาลองเลี้ยงใหม่พอเราเลี้ยงได้ทางศูนย์คุ้งกระเบนก็เห็นว่าเราสามารถเลี้ยงได้ผลเขาก็เลยเข้ามาสนับสนุนค่ะโดยมีงบของสวกก็มีถังมาให้นะคะแล้วก็มีออกซิเจนมาให้อะค่ะมาช่วยสนับสนุนเกษตรกรนะคะ
สำหรับในเรื่องของกระบวนการตั้งแต่ต้นน้ำก็คือการเพาะเลี้ยงเลยเนี่ยเราสามารถสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคได้เนื่องจากว่าเราเลี้ยงตามมาตรฐานมกสของกรมประมงเนาะเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าสดสะอาดปลอดภัยไร้สารผลิตภัณฑ์ของเราเองน่ะก็ยังได้รับมาตรฐานสินค้าประมงธงเขียวเนาะผ่านแลบของกรมประมงเองก็ดีแล้วก็มาตรฐานอย.ซึ่งถือว่าเป็นมาตรฐานสากลเนาะที่ได้รับการรับรองนะจากหน่วยงานภาครัฐแล้วก็เป็นการแสดงความเชื่อมั่นว่าเป็นอาหารที่มีความปลอดภัยค่ะ
แต่ก่อนน่ะค่ะเราเป็นแม่ค้าคนกลางขายสาหร่ายพวงองุ่นแต่ว่าหลังจากที่เราเป็นแม่ค้าคนกลางมาระยะหนึ่งเนี่ยเรารู้สึกว่าสาหร่ายพวงองุ่นของเราไม่พอเพราะว่าออร์เดอร์ของเราเพิ่มขึ้นเราก็เลยมาคิดว่าเราจะควรที่จะเพาะเลี้ยงเองค่ะก็จะมีประมงชายฝั่งเพชรบุรีเนี่ยค่ะเป็นพี่เลี้ยงให้กับเราค่ะหลังจากที่เราเลี้ยงสาหร่ายพวงองุ่นน่ะค่ะก็มีโครงการเพาะเลี้ยงสาหร่ายผักกาดทะเลเข้ามาเราก็ได้เอาสาหร่ายผักกาดทะเลเข้ามาเลี้ยงในฟาร์มสาหร่ายพวงองุ่นเราด้วยเพื่อเพิ่มความหลากหลายให้กับฟาร์มของเราแล้วก็เป็นตัวเลือกของลูกค้าค่ะสำหรับสาหร่ายผักกาดทะเลของเราอะค่ะเราจะขายแบบสดนะคะอยู่ที่กิโลละห้าร้อยบาทหนึ่งเดือนเราจะผลิตได้ประมาณยี่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า กิโลค่ะ ฟาร์มเราก็จะมีส่วนสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านในชุมชนนะคะสำหรับคนในพื้นที่อะค่ะเราก็จะให้เขามาคัดเลือกเก็บสาหร่ายแล้วก็คัดแยกค่ะรวมไปถึงกระบวนการทำความสะอาดต่างๆในฟาร์มของเราค่ะซึ่งเขาก็จะมีรายได้จากตรงนี้ด้วยค่ะเราหวังว่าในอนาคตสาหร่ายผักกาดทะเลจะเป็นที่รู้จักของคนมากขึ้นทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัยค่ะ
ที่เราเลือกทำสาหร่ายผักกาดทะเลเพราะว่ามีการแนะนำจากของกรมประมงและเราก็เหมือนได้เรียนรู้ข้อมูลไปกับประมงไปเรื่อยๆครับแล้วก็มองเห็นแล้วว่าในตัวสาหร่ายผักกาดทะเลครับไม่ได้แค่อร่อยอย่างเดียวแต่เขามีประโยชน์มากมีโปรตีนสูงมากกว่าไข่ไก่ครับตั้งแต่เราได้ของสวกเข้ามาช่วยครับเราก็คือได้เพิ่มกำลังการผลิตขึ้นไปอีกเดือนละเกือบยี่สิบกิโลเลยทีนี้เราก็เหมือนได้แก้ไขปัญหาในเรื่องของที่เรายังส่งลูกค้าไม่พอแล้วก็ยังได้ตลาดใหม่ๆเพิ่มโอกาสใหม่ๆที่เราจะสามารถขายได้เพิ่มขึ้นส่วนของฟาร์มเองครับตอนนี้ยังทำแต่เป็นสาหร่ายผักกาดทะเลสดเพราะว่ากลุ่มลูกค้าของเราตอนนี้เป็นกลุ่มลูกค้าร้านอาหารโรงแรมนะครับส่วนมากจะใช้แบบสดมากกว่าแบบแปรรูปฝากสาหร่ายผักกาดทะเลให้เป็นอาหารที่เป็นอาหารสุขภาพแล้วก็เป็นอาหารที่เป็นทางเลือกของกลุ่มคนหลายๆคนทั้งเด็กผู้ใหญ่ฝากไว้ด้วยครับผมขอบคุณครับ